สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเริ่มต้นการใช้งานนะครับ โปรแกรม Office Mix นะครับ ที่เป็นปลั๊กอินของ PowerPoint นะครับ หลังจากที่คลิปที่ผ่านมานะครับ จะเป็นการแนะนำการติดตั้งโปรแกรม Office Mix ไปแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการแนะนำเครื่องมือต่างๆนะครับ ภายใน Office Mix เนี่ยว่าใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ ซึ่ง Office Mix ครับก็เป็นปลั๊กอินนะครับที่จะสามารถที่จะทำให้ PowerPoint นะครับธรรมดาธรรมดาของเรานะครับ ดูดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถที่จะใส่ คลิปวิดีโอใส่เสียงนะครับรวมจนถึงการบันทึกหน้าจอนะครับ ใส่ลงไปในสไลด์ของเราได้ด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เราสามารถจะใส่คำถามนะครับ ในรูปแบบต่างๆ หลายประเภทนะครับ ใส่ลงไปได้ เช่นคำถามพวกแบบถูกผิดนะครับ แล้วก็แบบหลายตัวเลือกเป็นช้อยนะครับรวมจนถึงการตอบแบบอิสระนะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นอะไรแบบนี้นะครับ ใส่ลงไปได้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันครับว่าการใช้งานนะครับของตัว Office Mix ตัวนี้ใช้งานยังไงกันบ้างนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ลองเปิดจากสไลด์ PowerPoint ของเราก่อนนะครับ ลองเลือกมาสักสไลด์หนึ่งแล้วกันนะครับ เชื่อว่าทุกๆคนน่าจะลองมีสักอันหนึ่งนะครับอ่ะเมื่อเปิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะพบกับหน้าตาของสไลด์ของ PowerPoint ของเรานะครับ ซึ่งก็ของผมนี่ก็เป็นธรรมดามากเลยนะครับ ผมอยากจะใส่เสียงใส่คลิปคำถามลงไปนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ เดี๋ยวเรามาเรียนรู้การใช้งานกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็ตอนนี้ทุกคนคงอยู่ที่หน้านี้นะครับคำสั่งการใช้งานก็ง่ายๆครับ mix นะครับ มันจะอยู่บริเวณทางด้านบนนี่ครับ นี่นะครับ คลิกตรงอ่าอันนี้ครับ mix คำสั่งนะครับ หลังจากนั้นนะครับจะปรากฏหน้าตาของเครื่องมือการใช้งานโปรแกรม Office Mix ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนเลยว่าตัวแรกทำงานยังไงนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Slide Record อ่ามาดูของ Slide Record กันบ้างนะครับอ่าลองจิ้มไปสักหนึ่งทีแล้วกันนะครับปึ๊บอ่าในหน้านี้นะครับจะเป็นหน้าของการบันทึกหน้าจอนะครับ โดยมีเครื่องมือนะครับ สามารถควบคุมสไลด์ได้จากจากด้านบนนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีปุ่ม Record นะครับ เป็นปุ่มสีแดงๆอยู่ตรงนี้นะครับเราสามารถใช้ปุ่มนี้นะครับทำการบันทึกหน้าจอนะครับ ในขณะที่เราทำอะไรพูดรวมถึงการใช้ปากกาได้ด้วยนะครับ จากปุ่มนี้นะครับ ปุ่มลำดับต่อมาก็คือปุ่ม stop นะครับ ก็คือการหยุดการบันทึกนั่นเองนะครับ ส่วนต่อมานะครับก็คือในส่วนของคำสั่งการสามารถที่จะกลับไปยังสไลด์ที่เราต้องการ หรือต้องการที่จะไปสไลด์ในลำดับต่อไปได้ครับ โดยไปที่คำสั่งนี้ครับ ตรงในหมวดของ navigation ตรงนี้นะครับ สามารถที่จะ next slide ออกไปได้เรื่อยๆนะครับ ลองดูซิอ่าโอเคนะครับ ลองคลิกดู โอเคนะครับ เราสามารถกลับไปได้ด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับนั่นคือส่วนของการ preview slide นั่นเองนะครับ เมื่อเราบันทึกเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถกดที่ปุ่ม preview นะครับ เพื่อดูตัวอย่าง สไลด์นะครับ ที่เราทำการอัด record เมื่อสักครู่นี้ได้นะครับ และปุ่มลำดับต่อมานั่นคือปุ่มในการ delete slide นะครับ record นั่นคือการ delete เสียงต่างๆที่เราทำการบันทึกนะครับ แต่มันจะไม่ ลบในส่วนของสไลด์ของเราทิ้งไปหรอกครับนะฮะมันจะลบในส่วนของ เสียงแล้วก็พวกคำถามแล้วก็พวก ตัว ปากกาต่างๆที่เราเขียนลงไปนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าสไลด์เราจะหายไปจากคำสั่งนี้นะครับ ต่อมาปุ่มก็คือปุ่ม close ปิดนะครับ ปิดก็คือปิดในส่วนของหน้าตาการใช้งานของ Record นั่นเอง นะครับ ต่อมาถ้ามาดูทางด้านขวาอีกหน่อยนะครับ ก็จะเจอกับ ปุ่มทางด้านนี้นะครับ นี่ก็เป็นแค่ปุ่ม ปิดหน้าจอเฉยๆนะครับ ปิดหน้าจอเครื่องมือให้ดูสไลด์ของเราดูกว้างขึ้นนะครับ เราสามารถเลือกใช้คำสั่งนี้ได้นะครับ ต่อมา Audio and Video นะครับ ในหน้านี้เราก็สามารถเลือกนะครับ เลือกที่จะให้ใช้ในแบบของ ตัววิดีโออยากให้มีหน้าตาของผู้บรรยายนะครับ เราสามารถใส่ลงไปได้นะครับ ในเรื่องในแบบของเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเล็กๆอยู่ทางด้านขวาด้านบนนะครับ มันจะแสดงนะครับ ถ้าเลือกเป็นแบบ คาเมล่านะครับ ส่วนต่อมาในส่วนของ Full Screen นะครับ เราสามารถเลือกนะครับ รูปแบบของการโชว์ ในรูปแบบของผู้บรรยายนะครับ เป็นแบบเต็มหน้าจอเลยก็ได้นะครับ ไม่เป็นแบบอันเล็กๆที่อยู่ทางด้านขวามือนะครับอ่ะยกตัวอย่างแล้วกันนะครับ เราสามารถเลือกได้ครับ ตรงนี้ตรง no camera ให้เลือกเป็นแบบนี่ครับ อ่าเรื่องแบบเว็บแคมนะครับ นี่อ่านี่ลองสาธิตดู นะครับ ตอนนี้ก็จะเห็นหน้าผู้บรรยายนะครับ ครับ โอเค ถ้าเลือกเป็นแบบ full screen นะครับ มันก็จะเต็มหน้าจอนะครับ แต่ตอนนี้ผมยังไม่ได้กดปุ่ม record นะครับ โอเค ไปลองเล่นกันดูแล้วกันนะครับ เรื่องแบบ อันเล็กๆแล้วกันนะครับ อันนี้ผมขอเปลี่ยนเป็น no camera แล้วกัน ผมอายกล้องนะครับ ต่อมาไมโครโฟนนะครับ อันนี้ก็เหมาะนะครับกับการใช้ ไมโครโฟนดีๆสักอันหนึ่งนะครับ ลองซื้อมาดูนะครับ สามารถเลือกความดังได้ นะครับ อันนี้ขอทางสุดก่อนละกันนะครับ ต่อมา นี่คือในส่วนของปากกาอย่างที่ผมบอกนะครับ เราสามารถเลือกรูปแบบของเส้นนะครับ เวลาเรา ต้องการใช้ลายเส้นนะครับ เพื่อประกอบในไซต์ของเราอย่างเช่นอ่ะ ผมก็สามารถที่จะเลือกปากกานะครับ รูปแบบของรูปแบบขนาดเล็กกลางใหญ่นะครับ เราสามารถเลือกได้ในสามขนาดนี้ นี่ครับนี่อีกอันหนึ่งก็คือในส่วนของ ยางลบนะครับ นี่มียางลบมาให้ด้วยนะครับ แต่ตอนนี้ยังใช้งานไม่ได้นะครับ ต่อมาก็คือสีนะครับ สีเราก็สามารถเลือก สีตัวปากกาของเรานะครับ สามารถเลือก ได้นะครับ จะเลือกสีไหนนะครับ โอเคต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาลองทำการ record กันบ้างนะครับ ดูว่าหน้าตามันจะเป็นยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ กดที่ปุ่ม record เลยครับ จะสังเกตว่ามันจะมีคล้ายๆเหมือน ลายรูปปลานะครับ เส้นประอยู่บริเวณรอบๆนะครับ โอเค เราลองมาพูดสักนิดนึง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประวัติศาสตร์ไทย เราสามารถจะใช้ปากกา สมมติใช้ปากกานะครับ เราสามารถที่จะ ทำการบันทึกได้นะครับเส้นเล็กเกินไปนะครับ อยากให้เส้นใหญ่ๆก็สั่งได้ครับ นี่นะครับ เราก็เราก็สามารถที่จะพูดเสร็จแล้วครับ เราก็สามารถที่จะกดปุ่ม stop ตรงนี้ได้เลยนะครับ ทางตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะทำการบันทึกนะครับเมื่อเราบันทึกในส่วนของหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ถ้าใครเก่งนะครับ ก็สามารถที่จะสไลด์กันยาวๆได้นะครับ แต่นี่ผมขอ สาธิตแค่ หนึ่งถึงสอง สไลด์ก็แล้วกันนะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราจะออกจากคำสั่งการ record แล้วก็กดที่ปุ่ม close ได้เลยนะครับ กลับมาดูที่สไลด์ของเราครับ จะสังเกตเห็นว่านะครับ สไลด์ของเราก็จะมีรูปไอคอนนะครับ อยู่บริเวณทางด้านขวานะครับ ว่าไอไอตัวสไลด์ตรงนี้นะ มันมีเสียงของเรานะครับ ได้รับการบันทึกเข้าไป นะครับ โอเค ดูท่าที่สองซิปุ๊บอ่าเหมือนกันนะครับ แล้วก็มีตัว Paint นะครับ ที่ผมได้ทำการบันทึกไว้นะครับ ขีดๆอย่างนี้ไว้ นะฮะอ่ะแล้วก็มีตัวไอคอนเสียงด้วยนะครับตะกี้พูดถึงสไลด์ที่สาม นะครับ เดี๋ยวเราลองมา preview ดูกันนิดนึงว่าผลออกมาจะเป็นยังไงครับ ก็กดตรงนี้เลยนะครับ กลุ่ม preview ในส่วนลำดับต่อมาที่ผมอยากจะนำเสนอนั้นก็คือในส่วนของการสร้างแบบสอบถามแบบทดสอบนะครับ นั่นก็คือในส่วนของ Quiz Video App นะก็คือตรงนี้นะครับ เป็นรูปหน้ากระดาษและมีรูปดินสอ นะครับ เราสามารถใส่แบบคำถามลงไปได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ อันดับแรกนะครับ ก็ลองคลิกไปในส่วนของ Quiz Video App ดูนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ สิ่งแรกนะครับที่เข้ามานะครับ นั่นคือในส่วนของการโหลดแอปนะครับ ชื่อว่าการเริ่มต้นการใช้งานครั้งแรกทุกคนเนี่ยยังไม่มีแอป ของการตั้งคำถามอยู่ในนี้นะครับ เราสามารถที่จะโหลดนะครับ รูปแบบคำถามจากในตัว App Store ตัวนี้ได้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันครับว่าทำยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องไปที่นี่ครับ Office Store นะครับ เราเข้าไปดูก่อน แล้วก็รอสักครู่หนึ่งนะครับ เพื่อโหลดรูปแบบของคำถาม ปุ่ม Add ของแต่ละรูปแบบคำถามกันเลยนะครับ กดที่ปุ่ม Add ได้เลยครับ หลังจากนั้นก็กดที่ปุ่ม To It นะครับ ก็เลือกใช้งานมา ตัวแรกที่เราจะมาเรียนรู้กันนั่นคือในส่วนของ Free Response Quiz นะครับ ดับเบิลคลิกตรงแอปของเราเลยหลังจากนั้นก็กดที่ปุ่ม Insert ก็ได้ครับ เพียงเท่านี้นะครับ ตัวแบบคำถามนะครับ ก็จะถูกสร้างขึ้นมาแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วเราควรจะสร้างในหน้าเปล่านะ โอเค เดี๋ยวทำอีกหน้านะกัน ก็ง่ายๆครับ โดยการเพิ่มสไลด์แล้วกันนะครับ เพิ่มสไลด์นะครับ การเพิ่มสไลด์ก็ง่ายๆครับ ก็ไปที่คำสั่งนะครับ insert นะครับ แล้วก็ไปที่ new slide แล้วก็เลือกรูปแบบของสไลด์ ขอเลือกเป็นแบบว่างเปล่าแล้วกันนะครับจะปรากฏมานี่คือสไลด์ที่สี่นะครับเมื่อกี้เราพูดถึงสไลด์ที่สามไปแล้วนะครับ ต่อมาเราจะเอาในแบบของ Quick นะครับ ก็กลับไปที่หมวดของ Mix ก่อน ต่อมาไปที่ Quick Studio นะครับ เพื่อโหลดแอปมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไปที่ Store นะครับ เลือกในแบบของ multiple choice มั่งนะครับปั๊บกดที่ปุ่ม add เลยนะกดที่ปุ่ม choose it รอสักครู่หนึ่งในรูปแบบของอตัวคำถามนะครับ ก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จากที่จากที่ตะกี้นะครับ เป็นแบบคำถามปลายเปิดนะครับ เราสามารถแสดงความคิดเห็นหรือใส่ข้อความลงไปได้ครับ ในส่วนนี้จะเป็นแบบ choice นะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันครับว่าทำงานยังไงนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ก็การตั้งโจทย์คำถามครับอ่ะผมลองแล้วกัน ไก่มีกี่ขาอ่าโอเคคำถามง่ายๆแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับ มันจะมีเป็นคล้ายๆเหมือนหลอดไฟนะครับ เราสามารถที่จะใส่อ่าเหมือนคล้ายๆตัวช่วยนะครับ ให้กับโจทย์ของเราได้นะครับ หรือใครไม่ต้องการใส่ก็สามารถปิดไปได้นะครับ ลบไปได้เลยนะครับ ต่อมาจะสังเกตเห็นว่ามันจะมีปุ่มที่เขียนว่า click to type your answer ตัวนี้นะครับนั่นคือในส่วนของการใส่ choice ลงไปนะครับอ่ะข้อแรกห้าขานะครับ ข้อที่สอง สี่ขาอ่ะเราสามารถคลิกเพิ่ม choice ลงไปเรื่อยๆครับ ตรงคำสั่งนี้เลยครับ add auto answer สองขาแล้วกัน โอเคอ่ะเพิ่มอีกสักข้อหนึ่งหนึ่งขาอ่ะโอเคนะครับแล้วก็สามารถเพิ่ม choice ได้เรื่อยๆนะครับ ต่อมาเราจะทำเป็นข้อเฉลยครับ เราสามารถทำได้ยังไงนะครับ ก็ง่ายๆครับอ่ะลืมข้ามไปนะครับในข้อไหนนะครับ ถ้าไม่พอใจนะครับ เราสามารถลบได้นะครับ ตรงในตัวไอคอนที่เป็นรูปตัวถังขยะตรงนี้นะครับ หรือถ้าเวลาตอบแล้วนะครับ อยาก เราอยากมีคอมเมนต์นะครับ ถึงผู้ที่ทำแบบสอบถามของเรานะครับ เราสามารถทิ้งข้อความไว้ได้นะครับ อย่างเช่นอ่ะคำตอบที่ถูกต้องของมันคือไก่มีกี่ขานะครับ ก็คือสองขานั่นเองนะครับ คงไม่ใช่ห้าขาแน่นอน นะครับ เราก็สามารถที่จะทิ้งข้อความไว้ได้ครับ ลอง add feedback ก็แล้วกัน อ่ะอย่างเช่นสองขานะครับ ถ้าผู้ตอบว่าสองขาอย่างนี้ เราจะกระชมเขานะครับ เก่งมาก ครับ อ่ะโอเคนะครับ เมื่อผู้ตอบนะครับ ตอบว่าสองขานะครับ ก็จะมีตัว feedback ตัวนี้นะครับ เป็นตัวหนังสือปรากฏขึ้นมานะครับ และที่สำคัญนะครับ เราก็ต้องมาเลือกข้อถูกก่อนนะครับ อย่างเช่นไก่มีกี่ขาใช่ไหมครับ ไอ้ไก่มีกี่ขานะครับ เราก็สามารถเลือกที่ในข้อที่เราถูกต้องนะครับ จะสังเกตว่ามันจะมีเครื่องหมายถูกเป็นสีเขียวๆนะครับ ให้เลือกนะครับ ให้มาอยู่ในข้อที่ถูกต้อง ก็คลิกตรงเครื่องหมายถูกเท่านั้นเองนะครับ นี่คือข้อที่ถูกต้อง นะครับแต่ลองมา preview ดูกันครับว่า มันจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ กดที่ปุ่ม preview ทางด้านล่างสุดเลยครับ อ่ะ อย่างเช่นนะครับ ไก่มีกี่ขานะครับ ไก่มีสองขาใช่ไหมครับอ่ะยังไม่ตอบ เราจะลองตอบผิดดูสักหนึ่งครั้งก่อน มีห้าขาปุ๊บ แล้วกด submit อ่ะเห็นไหมครับ มันก็ตอบว่า ผิดนะครับ คุณตอบผิดแล้วนะครับ โอเค ต่อมาลองมา preview สักรอบหนึ่งแล้วลองตอบแบบถูกแล้วกันนะครับอ่ะตอบสองขานะครับ ไก่ปุ๊บ กด submit ปุ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะถูกทันทีเลยนะครับ ก็จะ นี่ครับเป็นสีเขียวๆนะครับ แบบนี้ นะครับ แล้วก็ทำสามารถที่จะทำข้อต่อไปได้ด้วยนะครับ นี่คือความสามารถของการทำโจทย์ทำ choice นะครับ ในแบบ multiple choice ส่วนของ Quiz Video App นะครับ ต่อมาเรามาดูแอปอีกตัวหนึ่งแล้วกันครับ เป็นแบบรูปแบบคำถามนะครับ อันนี้ขอปิดไปก่อนในข้อนี้นะครับ ขอลบไปเลยแล้วกันปุ๊บ ในส่วนของ Quiz Video App อีกตัวหนึ่งนะครับ ที่อยากจะนำเสนอนะครับ ลองกลับไปที่ Store นะครับ อ่าเราแบบถูกผิดกันบ้างดีกว่านะครับ นี่เลยนะครับ True False Quick ครับคลิกที่ปุ่ม Add เลย แล้วกดที่ True is เมื่อเราคลิกที่ปุ่ม add ตัวถูกผิดขึ้นมาแล้วนะครับ ก็จะพบกับหน้าตาของมันนะครับ นี่คือรูปแบบของมันนะครับ ก็ง่ายๆครับ อย่างเช่นผมก็ตั้งคำถามครับหมามีสามขา ถูกหรือผิดแล้วครับ อ่า มันผิดนะครับเรื่องนี่ครับ ไม่ใช่เรื่องถูกต้องนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราสามารถใส่ feedback ลงไปได้นะครับ ในการ add feedback นะครับ Preview ดูแล้วกัน มีสามขาถูกต้อง นะครับสีเขียวโอเคแล้วอย่าลืมกด submit ครับ และนี่ก็คือรูปแบบของการใช้งานของในส่วนของ Quick Video App นะครับ ต่อมานะครับเราจะมาดูในส่วนของการทำการ Screen Record กันบ้างนะครับ ในหมวดนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของการบันทึกนะครับ อันนี้ก็ไว้สำหรับบันทึกหน้าจอนะครับ เวลาเราสามารถที่จะใส่ คลิปหรือบันทึกจากรูปแบบของวิดีโอหรือโปรแกรมนะครับ เราสามารถที่จะเลือกได้นะครับ โดยจะมีคล้ายๆเหมือนรูปสี่เหลี่ยมนะครับ เลือกสเกลของมันได้นะครับ เราสามารถที่จะปุ่ม ทางด้านบนนี้ครับ ปุ่ม Start Screen Record นะครับ เราสามารถที่จะกดบันทึกจะสังเกตว่ามันจะมีปุ่มเป็นรูปเส้นประสีแดงๆอยู่นะครับ โอเคนะครับ ไว้สำหรับบันทึกหน้าจอเองนะครับ เป็นคลิป เมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถกดที่ปุ่มสี่เหลี่ยมทางด้านบนได้เลยครับ มันจะเกิดการหยุดบันทึก และนำคลิปนะครับ ที่เราบันทึกหน้าจอเมื่อสักครู่นี้ มาแปะวางไว้บนสไลด์ของเราโดยอัตโนมัตินะครับลองมาดูนิดนึงครับนี่เป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับ
ไว้สำหรับบันทึกหน้าจอเนี่ยเป็นคลิปเมื่อบันทึกเสร็จแล้วนะครับ
เนี่ยครับเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของประมาณนี้ นะครับ อันนี้ก็ลองไปศึกษากันดูต่อแล้วกันนะครับโอเคผมขอลบแล้วกัน ในส่วนต่อมาก็คือในส่วนของการ screenshot นั่นก็คือการบันทึกในรูปแบบของรูปภาพนั่นเองครับ ซึ่งจะแตกต่างกับ เมื่อสักครู่นี้นะครับในรูปแบบของวิดีโอ นะครับ ก็อันนี้ลองไปลองเล่นกันดู Preview นะครับ ก็ใช้ทุกครั้งนะครับ เวลาเราอัดเสียงทำการบันทึกนะครับ ใช้ปุ่ม Preview ดูได้นะครับ ในส่วนต่อมานะครับที่อยากจะพูดถึงในส่วนนั่นก็คือในส่วนของการอัปโหลดนะครับ to mix อ่ะอันนี้เมื่องานนะครับเราเสร็จแล้วนะครับ เราสามารถใช้คำสั่งนี้ได้ครับ โดยการอัปโหลด นะครับ to mix เรามาสาธิตกันดูแล้วกัน จะสังเกตเห็นว่านะครับทางด้านขวานะครับ มันจะมีคำสั่ง upload to mix นะครับ เราสามารถจะ create มาในรูปแบบของแบบออฟไลน์ก็ได้นะครับ ดูเป็นไฟล์วิดีโอ ก็ได้นะครับ หรือเป็นแบบออนไลน์โดยอัปโหลดไปทางระบบของมันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลองอัปโหลด ในรูปแบบแรกก่อนนั่นคือในแบบของออนไลน์นะครับ ก็คืออัปโหลดไปใส่ในตัวระบบของมันนะครับ รอสักครู่หนึ่ง กดที่ปุ่ม next นะครับ เมื่อสักครู่นี้ หลังจากนั้นนะครับ มันจะให้เราเอ่อทำการ sign in นะครับ ในรูปแบบไหนก็แล้วแต่เรานะครับอ่านี่ผมขอเลือกในแบบของ อีเมลละกันนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ เข้าสู่ระบบนะครับ ก็รอสักครู่หนึ่ง หลังจากนั้นนะครับ มันก็จะนำเราเข้าสู่ระบบของมันนะครับ หลังจากนั้นก็กดที่ปุ่ม next ได้เลยนะครับ ทางตัว Office Mix เนี่ยก็จะทำการอัปโหลดของเรานะครับ ไปจนเสร็จสิ้นนะครับ ก็ กี่เปอร์เซ็นต์มันก็จะทำการรายงาน นะครับ ปึ๊บ มีการ publishing อีกต่างหากนะครับ รออีกสักครู่นึง เมื่อสำเร็จแล้วนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยครับ show me my mix นะกดปุ่มนี้เลยนะครับปึ๊บ ทางโปรแกรมนะครับมันก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับ ตั้งชื่องานของเรานะครับ พร้อมใส่ description รายละเอียดลงไปนะครับ รวมถึงการใส่ในส่วนของ รูปแบบนะครับ เป็นแคตตาล็อกในรูปแบบไหนวิชาอะไรนะครับ เราก็สามารถใส่ลงไปได้นะครับ อยากจะแท็ก คำสำคัญนะครับในรายวิชาชื่ออะไรที่เราใช้บ่อยๆในในในวิชาของเรานะครับ เราสามารถแท็กลงไปได้นะครับ ต่อมาการให้สิทธิ์การแชร์นะครับ Permission and Sharing นะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับอ่ะเรามาพูดในส่วนตรงนี้นิดนึงนะครับ ในส่วนของการสิทธิ์การแชร์นะครับ เราสามารถเลือกได้ในส่วนของ private นะครับ ก็ง่ายๆครับ เป็นรูปแบบของส่วนตัวนะครับ เราสามารถสร้างงานนะครับ เป็นแบบรูปแบบของส่วนตัวได้นะครับ โดยที่มีเราคนเดียวที่สามารถดูได้นะครับ ก็นะครับ ต่อมาในส่วนของมาก็คือลองลองสับตัวกลมๆนี้มาในส่วนที่สองกันนะคือในส่วนของ organization นะครับ นั่นก็คือรูปแบบขององค์กรหน่วยงานนะครับ ดูได้เฉพาะ คนที่ใช้ account email ในหน่วยองค์กรหรือหน่วยงานได้ประมาณนั้นนะครับ ต่อมาลำดับต่อมาก็คือในส่วนของ limited นะครับ limited ก็คือรูปแบบของการเข้าถึงโดยการ sign in ก่อนเข้าระบบ ก่อนนะครับ ก็คือคุณต้องเข้าระบบก่อนไม่งั้น คุณไม่สามารถดูงานของฉันได้ ประมาณนั้นนะครับ ส่วนต่อมานั่นก็คือในส่วนของ Unlimited นะครับ ก็คือรูปแบบของคนที่มีลิงก์นะครับ ลิงก์ก็คือรูปแบบงานตัวนี้ เราสามารถเอาลิงก์ตัวนี้ไปให้ใครดูก็ได้นะครับ ใครมีลิงก์ก็สามารถดูได้ไม่มีอะไรมากนะครับ ต่อมาในส่วนสุดท้ายก็คือในส่วนของ Public นั่นก็คือในส่วนของการสร้างเป็นแบบสาธารณะนะครับ ให้ใครก็ได้นะครับ สามารถเข้ามาดูนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องทำการล็อกอิน หรือต้องเป็นคนในระบบหรือคนในที่ที่เดียวกัน เราก็สามารถดูงานชิ้นงานของเราได้นะครับ ต่อมาการเซฟนะครับ การเซฟก็ กดที่ปุ่มเซฟได้เลยนะครับ เมื่อทำการเลือกรูปแบบของการแชร์เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ลองเข้าไปดูในส่วนของในหน้านี้นะครับ มันจะมีในส่วนของ Gallery นะครับ Gallery อ่าในนี้ก็จะเป็นรูปแบบของงานตัวอย่างนะครับ ของฝรั่งที่เขาทำไว้นะครับ แต่ส่วนของเราจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ เมื่อเราอัปโหลดไปแล้วนะครับ ก็ไปดูในส่วนตรงนี้ครับ ในส่วนของ My Mix อ่าตะกี้นะครับผมดาวน์โหลดวิชาอันนี้ไปนะครับ วิชาประวัติศาสตร์ไทยนะครับ History of Thai นะครับ ผมใส่รายละเอียดลงไปแล้วนะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นหน้าในส่วนของวิดีโอต่างๆนะครับ ที่เราอัปโหลดลงไปนะครับ เป็นหมวดหมู่นะครับ ใครคิดใครอัปโหลดลงไปกี่ไฟล์ก็จะอยู่ในนี้ทั้งหมดนะครับ ต่อมานะครับ เราสามารถจะดูงานนะครับ ที่เราอัปโหลดลงไปได้อย่างไรก็ง่ายๆครับ คลิกที่เครื่องหมาย play ตรงนี้นะครับ ในหน้าส่วนของตัวอย่างของงานของเรานะครับปุ๊บ ทางระบบนะครับก็จะทำการ play ตัววิดีโอของเรานะครับ ครับในหน้านี้นะครับ อันนี้ผมก็ทำไปสำเร็จแล้วนะครับ ก็มีรูปแบบของคำถามนะครับ อย่างเช่นนี่นะฮะ ผมถามว่าเมื่อกี้ผมตั้งคำถามไปว่าอาณาจักรสุโขทัยตั้งอยู่ที่ราบใดนะครับ อันนี้ผมจำไม่ได้เหมือนกัน ยมมั้งนะถูกต้องนะครับ แล้วกดที่ปุ่ม submit นี่คือตัวอย่างนะครับของการทำแบบทดสอบที่ถ้าเราใส่แบบทดสอบลงไปนะครับ อ่าแล้วก็ทำข้อต่อไปกดที่ปุ่ม continue นะครับ พ่อขุนบางกลางหาวจะและพ่อขุนผาเมืองได้ทำการ จากใคร อืม ชื่อยากๆนี่แหละผมจำได้ โอเค เรื่องนี้แล้วกดปุ่ม continue นะครับก็ก็จะนำเป็นข้อต่อไป นะครับ ผลนะครับที่ได้นะครับ จะถูกส่งกลับไปยังผู้ที่เป็นเจ้าของที่รับทราบด้วยนะครับ อ่า เห็นไหมครับ นี่คือข้อดี อ่ะอย่างเช่น อ่าเมื่อสมมุติว่าสมมุติว่าผมทำแบบทดสอบเสร็จแล้วนะครับ กลับไปดูในส่วนของหมวดของ My Mix แล้วเข้าไปดูรายวิชาที่ให้ดูเมื่อสักครู่นี้นะครับ เรามาดูส่วนของ Detail กันนะครับ อันนี้นะครับในส่วนของ Detail เราสามารถที่จะแก้ไขหรือทำการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของการแชร์ได้นะครับ ในภายหลังก็ได้นะครับ ในส่วนต่อมาครับ Analytics นะครับ นั่นก็คือในส่วนของอ การใช้เวลานะครับ มีผู้เข้าชม วิดีโอของเรานะครับ ในหน้านั้น กี่คนแล้วนะครับ กี่สไลด์แล้วที่เขาได้ดูนะครับ ใช้เวลาไปเท่าไหร่นะครับ ในหน้านี้ก็จะเป็นการ รายงานนะครับ อันนี้ก็ลองไปลองดูแล้วกัน นะครับนี่ by use ก็ได้นะครับแล้วก็สามารถจะรู้ว่าตอนนี้มีกี่คนแล้วที่เข้ามาทำการดูสไลด์ของเราอ่ะผมลืมบอกไปนะครับ ในส่วนของคำถาม นะครับ เราตั้งแบบทดสอบไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ เราสามารถเลือกสิทธิ์ได้นะครับ โดยที่ถ้าเราเลือกเป็นแบบให้เขาล็อกอินทำการล็อกอินเข้ามาในระบบเพื่อดูนะครับ นั่นก็คือในสิทธิ์ในส่วนของ อที่ไม่ใช่ private นะครับไม่และก็ไม่ใช่ของ public ด้วยนะครับ เขาจะใช้เขาจะต้องทำการล็อกอินนะครับ เข้ามาสู่ในระบบเรา ซึ่งมันจะจำค่าไว้นะครับ เราก็สามารถดูเป็นแบบ by use ได้ เมื่อเขาเข้ามาดูในสไลด์ของเรานะครับ เขาก็ต้องทำการล็อกอินไอ้อย่างนี้นะครับ มันก็จะจำค่าไว้ แล้วเขาก็ทำแบบทดสอบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผลนะครับ อย่างเช่นสไลด์ผมมีทั้งหมดสามคนแล้วที่เข้ามาดูนะครับ มีคนทำไปแล้ว กี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า มี quiz ทั้งหมดสิบสี่ข้อเขาทำถูกไปกี่ข้อนะครับ ก็คลิกบางคนก็ทำได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ใช้เวลาทั้งหมดในสไลด์ของผมเนี่ยกี่นาทีนะครับ เขาก็สามารถที่จะ เราก็สามารถจะรู้ได้ด้วยนะครับ อันนี้คือข้อดีนะครับของการเลือก สิทธิ์ในการเข้ามาดูนะครับ เป็นแบบที่แบบว่าให้เขาทำการลงทะเบียน sign in เข้ามาดูก่อนแบบนี้นะครับ ถ้าเราตั้งมันแบบ สาธารณะนะครับ Public มันจะไม่สามารถเก็บค่าเป็นแบบอย่างนี้ได้นะครับ อันนี้ก็ขอ ทิ้งไว้ให้คิดก่อนละกันนะครับว่าเราจะตั้งค่าเป็นแบบไหนดี ถ้าใครไม่ต้องการนำค่าเหล่านี้ไปใช้งานก็ตั้งเป็นแบบ Public ก็ได้นะครับ หรือใครต้องการตั้งค่าเป็นแบบการใช้งานแบบล็อกอินนะครับ ก็แนะนำในส่วนของนี่แหละครับเรื่องมันแบบนี้ดีกว่านะครับ ให้เขาล็อกอินเข้ามาใช้งานดีกว่าครับเพราะว่าจะได้เก็บค่าต่างๆ เหล่านี้นำไปใช้งานด้วยนะครับ อ่ะในส่วนของ MyMix นะครับ ก็ลองดูนะครับนะครับ Presentation ในส่วนตรงนี้ก็คือการดาวน์โหลด ตัว ตัวไฟล์ตัวนี้เพื่อนำไปใช้งานได้นะครับ จะดาวน์โหลดออกมาเป็นไฟล์ อ่า P PowerPoint นั่นเองนะครับ โอเค ต่อมาคือคำสั่งนี้ครับถังขยะก็คือการ delete ตัวนี้ออกจาก MyMix ของเราไปนั่นเองนะครับ ไม่มีอะไรมาก โอเคนะครับ และอีกอย่างหนึ่งที่อยากจะบอกก็คือในส่วนของเอ่อถ้าเกิดเรากลับไปที่โปรแกรมก่อนนะครับ ถ้าเรา export นะครับไปเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ จะมีคำสั่งนี้ครับ export to video นะครับก็มันจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี อี จี โฟร์ นะครับ อ่ะเห็นไหมครับเราก็สามารถที่จะเลือกเป็นไฟล์วิดีโอก็ได้ด้วยนะครับอ่ะแต่นะครับถ้าเกิดเราเลือกเป็นไฟล์วิดีโอแล้ว มันจะไม่มีความสามารถใช้งานร่วมกับการทำแบบสอบถามได้นะครับ ในส่วนของแบบสอบถามมันจะถูกตัดไป นะครับ มันก็จะเหลืออยู่แค่วิดีโอกับเสียงกับสไลด์ของเราเท่านั้นนะครับ ในส่วนของแบบคำถามต่างๆนะครับ ก็จะถูกตัดไปนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนนะครับ ต้องขึ้นในระบบเท่านั้นนะครับ ถึงจะมีตัวแบบคำถามอะไรต่างๆ และเก็บค่าได้นะครับ เมื่อเราอัปโหลดเข้าไปในระบบเท่านั้นนะครับ ถ้าเราอัปโหลดไปเป็นรูปแบบของไฟล์ จะไม่สามารถสามารถใช้งานในส่วนของการทำ quiz ได้นะครับ ในนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของความละเอียดของวิดีโอนะครับ เราเลือกได้ว่าอยากให้เป็น Full เอช ดี ก็ได้นะครับ อ่ะ โอเคนะครับเรากดที่ปุ่ม next ไป มันก็จะให้เราเลือกที่เก็บวิดีโอนะครับอ่ะ แล้วก็ตั้งชื่อนะครับ แล้วกดที่ปุ่ม save เพียงเท่านี้ครับ โปรแกรมก็จะทำการ export เป็นวิดีโอให้เรานะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ กับเวลากับสไลด์ของเรานะครับ โอเค วันนี้นะครับก็ถ้ายังมีอะไรสงสัยนะครับเกี่ยวกับการใช้งานนะครับ สามารถทิ้งคำถามนะครับต่างๆ เอาไว้ในตรงคอมเมนต์ได้นะครับ ถ้าผม ว่างๆถ้าเห็นก็จะมาตอบให้นะครับ ก็ในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่ทำการ ชมคลิปการ แนะนำการใช้งานเบื้องต้นเกี่ยวกับ ตัว Office Mix ตัวนี้ โอกาสหน้าก็ถ้ามีโปรแกรมใหม่ๆอีกก็จะมานำเสนอแนะนำการใช้งานกันอีกนะครับ วันนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์และกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ วันนี้สวัสดีครับ